แบ่งปันความรู้วันนี้ผมมีเหรียญหลวงพ่อคูณนั่งพานบ้านคลองเนื้อเงิน มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆเรียนรู้ไปพร้อมกันครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับผมปุ๊ร้อยเอ็ดอีกครั้งนะครับ กับรายการแบ่งปันความรู้วันนี้มีเหรียญนั่งพานวัดบ้านคลอง ปี37นะครับเป็นเหรียญที่ แกะบล็อกออกมาได้สวยงามและก็เหมือนหลวงพ่อมาก อีกทั้งได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ เหรียญมีการจัดสร้างค่อนข้างมีจำนวน ทำให้มีการหมุนเวียนเปลี่ยนมือกันค่อนข้างบ่อย นะครับสำหรับเหรียญเนื้อเงินเนี่ย สนนราคากลางก็ประมาณ10,000 กว่าบาทแล้วแต่สภาพแล้วแต่ความสวยแล้วแต่มือนะครับราคาพระเนี่ยมีขึ้นมีลง ตาม สภาวะเศรษฐกิจและก็องค์ประกอบหลายอย่างนะครับตามกระแสนิยมด้วย นะครับสำหรับเหรียญนั่งพานบ้านคลอง หรือว่าเหรียญนั่งพานวัดบ้านคลองหลวงพ่อคูณเนี่ยเนื้อเงินจัดสร้างด้วยกันอยู่ 2,500 เหรียญก็ค่อนข้างมีจำนวน นะครับ แต่ว่าเหรียญเนี่ยได้รับความนิยมมากเป็นเหรียญที่ขายง่ายรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อคูณ ลักษณะหลวงพ่อนั่งเต็มองค์นะครับอยู่บนพานขนาบข้างด้วยพญานาคนะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามเข้มขลัง อีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อคูณนะครับมีการตอกโค้ดตอกเลขเล่นหาง่าย นะครับ การพิจารณาเก๊แท้ในอันดับแรกนะครับผมจะ ดูตาเปล่าก่อนโดยรวมนะครับดูความคมชัดดูลักษณะธรรมชาติสีผิวที่เป็นเนื้อเงินเนี่ยโดยรวมก่อนนะครับลักษณะสีผิวส่วนมากก็จะไม่หนีกันมากนะครับถ้าเป็นผิวเดิมๆเนี่ย จะไม่หนีกันมากจะมีคราบออกไซด์ คราบที่เกิดจากธรรมชาติ นะครับของเงินที่ทำปฏิกิริยากับอากาศผ่านกาลเวลามาเนี่ย จะมีลักษณะที่เป็นธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับ พระสร้างปี37นะครับ3765นะตอนนี้ก็ประมาณ28ปีนะครับพระเกือบ30ปีนะครับที่ ผ่านการเวลามานะครับเพราะฉะนั้น ธรรมชาติของผิวที่ทำปฏิกิริยากับ อากาศเนี่ยนะครับ ก็จะมี ออกไซด์หรือว่าคราบ ที่เป็นคราบดำเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะครับบางทีก็ออกลักษณะที่เป็น รุ้งๆม่วงๆนะครับสวยงาม นะครับ นี่คือผิวเดิมนะครับ ทีนี้การพิจารณาต่อมานะครับเมื่อเราเข้ากล้องเนี่ยนะครับเพื่อนๆให้ผมจะดูธรรมชาติของพระปั๊มนะครับธรรมชาติของพระปั๊มคือ เดี๋ยวเข้ากล้องขยายกันเลย นะครับ ธรรมชาติของพระปั๊มก็คือพระที่เกิดจากการปั๊มจากบล็อกแท้ หรือว่าบล็อกต้นฉบับนะครับที่ไม่ใช่ บล็อกที่เกิดจากการถอดพิมพ์นะครับก็จะมี ความคมชัด อย่างมากนะครับ เส้นสายลายการแกะบล็อกเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ จะมีร่องรอยที่เกิด ชัดเจนนะครับจะไม่ตื้นเบลอเหมือนกับพระที่ถอดพิมพ์ไป นะครับ ใบหน้าหลวงพ่อ รวมทั้ง จีวรต่างๆเห็นไหมครับ นะครับดูตรงเท้าท่านเห็นไหมครับ เส้นเลือดเส้นลักษณะผิวหนังเนี่ย เหมือนพระมีชีวิตเลยนะครับเห็นไหมครับโดยเฉพาะบริเวณเท้าเนี่ยไหมครับช่างแกะบล็อกได้สวยงามมาก นะครับแกะบล็อกได้สวยงามคมชัดมีชีวิตทีเดียว นะครับนอกจากนี้ก็ ดูองค์ประกอบโดยรวมนะครับอย่างเช่นเส้นเสี้ยนที่เกิดจากธรรมชาติการปั๊มเห็นไหมครับบริเวณพื้นเหรียญต่างๆเนี่ยเห็นไหมครับ เป็นรัศมีออกมาเห็นไหมฮะ จะมีลักษณะของเส้นเสี้ยนที่เป็นธรรมชาติ เล็กๆนะครับ นี้ส่วนมากจะถอดไม่ติดติดก็จะเป็นเบลอๆนะครับ เห็นไหมครับ เกล็ดพญานาคต่างๆเนี่ยคมนะครับ ส่วนที่เป็นเส้นเสี้ยนที่เกิดจากธรรมชาติการแกะบล็อกเนี่ยนะครับ อย่างเช่นบริเวณ นี้นะครับ นี่เขากล้องขยายนะครับ รวมทั้งเส้น ที่เกิดจากเส้นขนแมวหรือว่าเส้นคมๆนะครับ เนื้อเงินเนี่ยค่อนข้างจะปั๊มออกมาได้คมชัด นะครับ เห็นไหมครับจะมีเส้นเสี้ยน ที่เป็นเส้นขนแมวคมๆอยู่ นะครับ ของเก๊อาจจะถอดติดแต่เบลอๆนะครับอาจจะถอดติดแต่เบลอๆเพื่อนๆดูให้คมๆเข้าไว้ นะครับของแท้จะคมชัดเลย นะครับรวมทั้ง เส้นลายเล็กๆบริเวณตัวหนังสือเนี่ยนะครับเห็นไหมครับอย่างเช่นคำว่าสร้างโรงเรียน นะครับจะมีเส้น ที่เป็นเส้นไรๆอยู่ตรงพื้นของป้ายคล้ายๆกับป้ายเนี่ยนะครับ บริเวณกวางนะครับ ก็ดูให้คมชัดเข้าไว้นะครับของแท้ๆเนี่ยคมชัดมาก นะครับรวมทั้งเมื่อเราพลิกมาด้านหลังนะครับเพื่อนๆพื้นเหรียญเนี่ยก็จะมีลักษณะของเส้นเสี้ยนที่เป็นธรรมชาติที่เกิดจากการปั๊ม นะครับจากผ้าปั๊มเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นเส้นเสี้ยนที่เป็นรัศมี ชัดๆเลยนะเขากล้องขยายเนี่ยจะมองเห็น เอียงเข้าหาแสงไฟเนี่ยเราจะเห็นเส้นๆที่เป็นธรรมชาติจากการปั๊มเนี่ย เยอะมากๆนะครับ รวมทั้งการพิจารณาเนี่ยตัวหนังสืออักขระยันต์ต่างๆเนี่ยดูให้คม นะครับดูให้คมไม่ตื้นเบลอไม่มีผดไม่มีขี้กากนะครับเพื่อนๆอีกอย่างจุดจ่ายตังเนี่ยนะครับที่ผมยังเห็นเก๊ถอดไม่ได้นะถอดก็เบอร์นะครับ จะเป็นลักษณะของรอยกลึงบล็อก นะครับหรือว่ารอยจิกที่เป็นวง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 เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ รอบเหรียญเลยนะครับ ดูให้เป็นธรรมชาติดูให้คมๆเข้าไว้ นะครับเพื่อนๆ ดูอีกเหรียญหนึ่ง นะครับมีเหมือนกันเลย เป็นรอยจิกคมๆวิ่ง รอบขอบเลยนะครับ รวมทั้งเส้นเสี้ยนที่เป็นธรรมชาติเห็นไหมครับเส้นเสี้ยนที่เป็นธรรมชาติจากการปั๊มที่เป็นไรๆนะครับเพื่อนๆเข้ากล้องขยายก็จะมองเห็น บางองค์สวยๆก็หยอกผิวกระจกอย่างนี้นะครับสวยงามคมชัด ลักษณะการปิ้น ของขอบเหมือนกันนะเพื่อนๆจะไม่ได้ปิ้นเยอะนะแต่ต้องมีก็จะมีการปิ้นอย่างเป็นธรรมชาติเนี่ยเห็นไหมครับเป็นปิ้นเล็กๆเนี่ยนะครับ ดูร่องรอยของการเจาะหูเหรียญเหมือนกันนะครับจะมีลักษณะการปิ้น อย่างเป็นธรรมชาตินะครับ ถ้ามีรอยเจาะหูซ้อน หรือว่ารอยเจาะใหญ่ๆก็ให้ดูจุดอื่นพิจารณาประกอบด้วยนะครับอาจจะเป็นลักษณะอาจจะเป็นลักษณะของพระที่ถอดพิมพ์ก็ได้รวมทั้งพระที่มีขอบซ้อนเยอะๆนะครับปลิ้นเยอะๆให้ระมัดระวังดีๆนะครับให้พิจารณาหลายอย่างประกอบกัน นะครับ สำหรับพระรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆมีการตอกโค้ดณหยดน้ำด้านบนนะสำหรับเนื้อเงินนะครับถ้าใครจดจำโค้ดได้เนี่ยจำเสี้ยนที่อยู่บนพื้นของโค้ดได้เนี่ยก็ดูเกแท้ได้เหมือนกัน ดูให้เป็นโค้ดตอกนะครับ ถ้าเป็นโค้ดถอดพิมพ์เบอร์ก็วางเลยนะครับต้องเป็นโค้ดตอกนะรวมทั้งโค้ดยาตรงนี้ด้วยนะครับ เล่นหาง่ายเนื่องจากว่ามีการตอกเลข นะครับ มีการตอกเลขด้านหลังเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ให้จำลักษณะฟอนต์ของตัวหนังสือตัวเลขไว้ นะครับเทียบด้วยนะต้องเป็นโค้ดตอกด้วยนะครับต้องเป็นโค้ดตอก รวมทั้งตัวตัดนะครับอันนี้ผมยังอยู่ในกล้องขยายอยู่ นะครับตัวตัดเนี่ยเพื่อนๆพลิกมาบริเวณด้านซ้ายของหลวงพ่อเนี่ยนะครับ ผมเทียบให้ดู2เหรียญเลย ลักษณะตัวตัดจะเป็นลักษณะ คมแล้วก็ขาดยุ่ย นะครับคมแล้วก็ขาดยุ่ยโดยรอบ นะครับ แต่จุดหนึ่ง ที่จะให้เพื่อนๆสังเกตนะจะมี ลักษณะที่เป็นตัวตัดนูนใหญ่ๆบริเวณนี้นะ ดูจากบริเวณเหนือศีรษะหลวงพ่อมาทางด้านซ้ายมือเราเนี่ยนะครับ จะมีลักษณะที่เป็นป้าน ตัวนูนใหญ่ๆเลยแล้วก็จะมีลักษณะของ ฟัน ตัดคมๆใหญ่ๆอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นตัวนูนใหญ่อยู่นะแคปไว้ก็ได้นะครับไว้เทียบก็ได้ นะครับ นะครับตัวตัดก็จะประมาณนี้ นะครับ สำหรับพระเครื่องหลวงพ่อคูณนะครับได้รับความนิยมในหลายๆรุ่นพระของท่านจัดสร้างค่อนข้างเยอะหลายรุ่นมากแต่ก็จะมีการเล่นหาบางรุ่นนะครับแล้วก็ได้รับค่านิยมในหลายๆรุ่นเนื่องจากมีการจัดสร้างค่อนข้างเยอะ นะครับแต่ว่าก็เป็นพระเกจิที่ซื้อง่ายขายคล่องอีกหลวงพ่อหนึ่งนะครับ มีการเปลี่ยนมือกันบ่อยๆ ใครๆก็ศรัทธาท่านใครๆก็นับถือใครๆก็รู้จักนะครับถือว่าเป็นเกจิชื่อดังแห่งยุคทีเดียว นะครับ สำหรับใครมีพระเครื่องหลวงพ่อคูณหลวงพ่อกวยหลวงปู่หมุนและก็พระเครื่องหลวงปู่กาหลง รวมทั้งเกจิยอดนิยมอื่นๆส่งมาขายผมได้นะครับผมปุเรศ รับเช่าให้ราคาดีนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆที่ตามรับชมนะครับสวัสดีครับ